เศรษฐกิจของกัมพูชาจากรุ่งเรืองสู่การล่มสลายผ่านอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์จากจีน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาเคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมีศักยภาพสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการลงทุนจากกลุ่มทุนจีนที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การส่งออกในปี 2566 มีมูลค่าสูงถึง 2.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 77,300 ล้านบาท อย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้กลับถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อสหรัฐประกาศเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง 3,403% ทำให้การส่งออกในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ลดลงอย่างน่าตกใจถึง 99% เหลือเพียง 4.4 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 141 ล้านบาท ตามรายงานของนิกเกอิเอเชียอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากผลกระทบของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ทางเมงฮุดผู้ประกอบการชาวกัมพูชาและผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลยังคงมุ่งมั่นที่จะต่อสู้แม้จะต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากเช่นการยอมรับภาษีนำเข้าสูงหรือการปิดกิจการโรงงานของเขาได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนจีนอย่าง Venus Energy และ Vision Power System ได้ตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางการผลิตจากโมดูลพลังงานแสงอาทิตย์ที่ต้องเสียภาษีสูงมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบางที่มีภาษีนำเข้าสูงเพียง 19% แทน ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นี้ได้รับการเรียกว่าพิเศษ เนื่องจากมีความสะดวกในการพกพาและมีราคาสูงกว่าแผงโซลาร์เซลล์ ในทั่วไปที่เคยเป็นสินค้าส่งออกหลักของกัมพูชา ก่อนหน้านี้เรามีบริษัทที่ดำเนินการอยู่ 5 แห่ง แต่ตอนนี้เหลือเพียง 2 แห่ง เมงฮุดกล่าวกับนิกเกอิเอเชีย หากภาษีนำเข้าสูงขึ้นอีก เราก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาซึ่งเพิ่งเริ่มต้นได้รับการสนับสนุนจากการลงทุนจากจีน แต่การโจมตีอย่างต่อเนื่องจากสหรัฐต่อการผลิตของทุนจีนในประเทศที่ 3 กำลังผลักดันให้ผู้ผลิตต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือปิดกิจการ ในปี 2566 กัมพูชาเคยส่งออกสินค้าในกลุ่มโซลาร์เซลล์ถึง 2.4 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นสินค้าภาคการผลิตที่ไม่ใช่สิ่งทอที่มีการส่งออกมากที่สุดในประเทศแซงหน้าสินค้าในกลุ่มยางรถยนต์และจักรยานในขณะที่การส่งออกไปยังสหรัฐเพียงตลาดเดียวมีมูลค่าทะลุ 9,000 ล้านดอลลาร์ ระหว่างปี 2561 ถึง 2565 มีโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาทั้งหมด 12 แห่ง โดยมีการจ้างงานหลายพันคนแต่ข้อมูลล่าสุดจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตของกัมพูชาพบว่าตัวเลขเหล่านี้กำลังลดลงอย่างมาก โดยในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้กัมพูชาส่งออกแผงโซลาร์เซลล์เพียง 4.4 ล้านดอลลาร์ การสอบสวนของสหรัฐเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ในอาเซียน ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่เริ่มเปิดกิจการในกัมพูชาในช่วงเวลาที่สหรัฐกำลังสอบสวนเกี่ยวกับสินค้า Made in China ตามคำร้องของผู้ผลิตโซลาร์เซลล์ในสหรัฐในภายหลังกระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้ขยายการสอบสวนไปยังแผงโซลาร์เซลล์จากกัมพูชามาเลเซียไทยและเวียดนามตั้งแต่ปี 2561 โดยอ้างว่าประเทศเหล่านี้เป็นทางผ่านส่งออกของประเทศอื่นๆ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คณะกรรมาธิการการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐยังได้ขยายการสอบสวนไปยังอินโดนีเซียลาวและอินเดียด้วย โรงงานในกัมพูชาที่เพิ่งตั้งขึ้นมีเวลาหายใจเพียงสั้นๆ เนื่องจากอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ให้เวลาปรับตัวโดยเริ่มบังคับใช้การเก็บภาษีลงโทษในช่วงกลางปี 2567 หลังจากนั้นอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาก็เริ่มซบซ้อนลง และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เข้ามารับตำแหน่งต่อได้สร้างความปั่นป่วนให้กับธุรกิจอีกครั้งด้วยการเก็บภาษีศุลกากรในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนระหว่าง 534 ถึง 3,403% ภาษีนำเข้าสำหรับโซลาร์เซลล์จากกัมพูชานั้นสูงกว่าที่เรียกเก็บจากอีก 3 ประเทศ โดยมาเลเซียอยู่ระหว่าง 14.64 ถึง 168.8% ไทยอยู่ระหว่าง 263.74 ถึง 799.55% และเวียดนามอยู่ระหว่าง 68.15 ถึง 542.64% นิกเกอิเอเชียพบว่าโรงงานบางแห่งในกัมพูชาต้องปิดตัวลง บริษัทโซล่าลองพีวีเทคในเมืองสีหนู ซึ่งเพิ่งส่งออกตามคำสั่งซื้อของบิดอเมริกาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้ปิดกิจการลงแล้วในปีนี้จากการเปิดเผยของอดีตพนักงานรายหนึ่ง ซึ่งเปิดเผยว่าเจ้านายของเขาซึ่งเป็นชาวจีนได้เดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว แมทธิว ไนลีหุ้นส่วนของบริษัทกฎหมายและล็อบบี้ยิสต์เอคินกัมในสหรัฐกล่าวว่าขอบเขตของภาษีศุลกากรดูเหมือนจะขยายวงกว้างขึ้นจากเดิมที่เก็บภาษีกับแผงโซลาร์เซลล์ก็ขยายไปสู่ชิ้นส่วนประกอบของโซลาร์เซลล์และแผ่นเวเฟอร์ด้วย ปัจจุบันบริษัทของเขากำลังเจรจาภาษีให้กับลาว และยังเป็นล็อบบี้ยิสต์ให้กับรัฐบาลกัมพูชาด้วยแต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าแนวทางของทรัมป์กำลังพลิกนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐที่ดำเนินมาหลายทศวรรษ รัฐบาลทรัมป์เป็นกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมในการพยายามหักล้างเศรษฐศาสตร์แบบริคาร์โดซึ่งเน้นทฤษฎีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมดที่นี่เราต้องพึ่งพาการนำเข้าบ้าง เนสลีกล่าวและเชื่อว่าความพยายามนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ครั้งสุดท้ายที่เราลองทำแบบนี้คือในช่วงทศวรรษ 1930 ด้วยภาษีสมูทฮอลลีย์ซึ่งทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่รุนแรงขึ้น เนื่องจากกัมพูชาถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด จึงเคยได้รับการอนุเคราะห์สิทธิ GSP ในการลดหย่อน หรือยกเว้นภาษีอากรนำเข้าจากสหรัฐตลอดช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมาแต่สภากองเกรสสหรัฐได้ยุติการต่ออายุโครงการนี้ไปเมื่อช่วงปลายปี 2563 การเจรจาเรื่องภาษีศุลกากรจึงเป็นเรื่องใหม่สำหรับกัมพูชาซึ่งแตกต่างจากศูนย์กลางการผลิตในภูมิภาคอย่างมาเลเซียไทยและเวียดนาม ในอดีตเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นัก เพราะเรามีข้อยกเว้น GSP และปริมาณการส่งออกของกัมพูชาโดยทั่วไปมีน้อยมาก แต่เมื่อจีนเปลี่ยนเส้นทางการผลิต เราก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับจีน เอ็ดวิน แวนเดอร์บรูกเกนหุ้นส่วนอาวุโสของบริษัทที่ปรึกษาด้านภาษีแอนเดอร์เซนในกัมพูชากล่าวและเสริมว่า เราเป็นเหยื่อที่ถูกลุกหลงจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน คุณคิดว่าอนาคตของอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ในกัมพูชาจะเป็นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนี้อาจทำให้หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจ ในกัมพูชาคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง